สวัสดีครับ ผมชัยยาอินทเสน ขออนุญาตที่จะอธิบายขยายความเกี่ยวกับมาตรฐานที่ 2 การบริหารและการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพนะครับ เกี่ยวกับตัวบ่งชี้ที่3นะครับการบริหารงานด้านการบริหารงานบุคคล ซึ่งในประเด็นตัวนี้นะครับจะมีอยู่ 4 ประเด็นการพิจารณา ใน 4 ประเด็นการพิจารณาเราจะพบว่าจะมีเป็นเรื่องเกี่ยวกับอัตรากำลังทั้งนั้นเลย เกี่ยวกับการจัดหาการบรรจุการแต่งตั้ง การพัฒนาบุคลากร การส่งเสริมบุคลากรนะครับ ทั้งครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาในสังกัดเขตพื้นที่การศึกษานะครับว่าบุคลากรของเรามีความรู้ความสามารถนะสามารถที่จะทำงานได้สอดคล้องกับความต้องการความจำเป็นของเขตพื้นที่หรือไม่อย่างไรนะครับ ประเด็นการพิจารณาตรงนี้นะครับที่เราเลือกมาจาก 4 ประเด็นการพิจารณาเราเลือกเอาประเด็นพิจารณาที่3นะครับซึ่งประเด็นการพิจารณาที่ 3 เป็นเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาส่งเสริมยกย่องเชิดชูเกียรติครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้เป็นผู้ที่มีมืออาชีพนะครับสอดคล้องกับปัญหาความต้องการความจำเป็นนะครับ ซึ่งประเด็นการพิจารณานี้นะครับก็จะมีคำสำคัญหรือว่า keyword ที่เราสนใจที่จะทำความเข้าใจตรงกันคือว่าการยกย่องเชิดชูเกียรติของครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ ซึ่งการยกย่องเชิดชูเกียรตินะครับของแต่ละเขตของแต่ละพื้นที่นะจะมีรูปแบบวิธีการที่แตกต่างกันนะครับ หลายเขตพื้นที่ที่ผ่านมาการยกย่องเชิดชูเกียรติมักจะทำเป็นลักษณะที่ว่าเป็นการให้เกียรติบัตรเป็นการมอบโล่หรือว่าเป็นการ ประกาศให้ ทุกคนที่เกี่ยวข้องทราบหรือบุคคลอื่นทราบนะครับ ซึ่งรูปแบบวิธีการประกาศหรือยกย่องเชิดชูเกียรตินั้นทำได้หลากหลายรูปแบบเช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่น เราอาจจะ มีการติดโฆษณาประชาสัมพันธ์ที่สำนักงานหรือประชาสัมพันธ์สื่อสารไปยังเขตพื้นที่ต่างๆ หรือในโรงเรียนในสังกัดของเราให้รู้ว่าในเขตพื้นที่ของเรามีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถหรือสมควรได้รับการยกย่องนะครับ มีใครบ้างทำหน้าที่อะไรมีจุดเด่นยังไงบ้าง รวมถึงเราสามารถที่จะยกย่องเขาโดยการเอาไป แขวนหรือว่าเอาไปขึ้นเว็บไซต์ของสำนักงานเขตพื้นที่ก็ได้ว่าบุคลากรของเราที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติหรือว่ามีผลงานที่ดีเด่น สามารถที่จะเป็นแบบอย่างได้ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าการที่เราเอาไปไว้ในออนไลน์เนี่ยบุคคลอื่นสามารถที่จะเข้าไปดูได้ แล้วก็สามารถที่จะนำผลงานนะครับ ถ้ามีผลงานเข้าไปแนบไว้ด้วยก็ยิ่งดีมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่คือใจความสำคัญของประเด็นการพิจารณาที่3นะครับเพราะว่าบุคคลนั้นควรที่จะรับยกย่องแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับทีนี้เรามาดูในประเด็นการพิจารณาที่3เรื่องของการพิจารณาระดับคุณภาพในระดับคุณภาพนะครับก็จะมี5ระดับเหมือนกันในที่นี้ผมจะอธิบายระดับคุณภาพที่5กับระดับคุณภาพที่1นะครับระดับคุณภาพที่5นะครับเขตพื้นที่จะได้ในระดับคุณภาพที่5นั้นนะครับจะต้องมีวิธีการวางแผนการส่งเสริมพัฒนาการยกย่องเชิดชูเกียรตินะครับของบุคคลในสำนักงานเขตพื้นที่ของเรานะครับ โดยรูปแบบการทำนะครับการวางแผนก็จะต้องมีความสอดคล้องกับความต้องการความจำเป็นนะครับมีความเหมาะสมชัดเจนเป็นระบบครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมายนะครับถามว่ามีความสอดคล้องกับปัญหาความต้องการจำเป็นนี้สอดคล้องยังไงนะครับท่านก็ต้องคงต้องดูว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามี นะครับมีการทำสวอตไหมผลการดำเนินงานเกี่ยวกับบุคลากรของเราเป็นยังไงประสิทธิภาพหรือว่าศักยภาพของบุคคลในองค์กรของเราไม่ว่าจะเป็นครูหรือบุคลากรที่อยู่สำนักงานเขตพื้นที่ซึ่งตัวแผนนี้นอกจากเราจะ ทำให้ตรงกับความต้องการความจำเป็นจะต้องมีความชัดเจนชัดเจนในที่นี้ท่านอาจจะยกตัวอย่างมาก็ได้ว่าอย่างเช่นในเรื่องของครูสอนคณิตศาสตร์หรือครูสอนภาษาอังกฤษควรที่จะได้รับการอบรมในเรื่องไหนจำนวนเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีครูกี่คนที่ยังไม่ได้รับการอบรมและสมควรที่ได้รับการอบรมในเรื่องของหลักสูตรหรือว่าองค์ความรู้ด้านไหนบ้างนะครับตรงนี้เราก็ อาจจะนำมาตรงนี้มาเสนอให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายก็ต่อเนื่องจากตะกี้นะครับตะกี้มีกลุ่มคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษแล้วกลุ่มอื่นล่ะครับ นอกจากนี้ก็จะมีครูตามกลุ่มสาระต่างๆนอกจากครูตามกลุ่มสาระแล้วก็ยังมีบุคลากรที่เขตพื้นที่นะครับตามกลุ่มงานต่างๆเขาควรที่จะรับการพัฒนาควรที่รับการอบรมตาม เนื้อหาตามหลักสูตรที่เขาควรที่จะได้นำไปสู่การพัฒนางานในองค์กรนะครับ ทีนี้ถามว่าบรรลุเป้าหมายนี่คืออะไรคำว่าบรรลุเป้าหมายในที่นี้ก็หมายความว่า เขตพื้นที่สมมติว่าเขตพื้นที่มี บุคลากรในระดับเขตพื้นที่100คนใน100คนเขตตั้งเป้าไว้ว่าปีงบประมาณนี้เราจะต้องมีบุคลากรได้รับการอบรมหรือพัฒนาอย่างน้อย50%นะครับถ้าท่านได้ทำได้มากกว่า50%นั่นแสดงว่าท่านบรรลุตามเป้าหมายนะครับ เช่นเดียวกันครูเองท่านก็อาจจะดูเป็นรายกลุ่มสาระวิชาหรือว่าดูในภาพรวมก็แล้วแต่นะครับท่านต้องแสดงถึงว่าเขตของท่านมีกระบวนการวิธีการที่ชัดเจนนะครับแล้วก็นำไปสู่การบรรลุตามเป้าหมายนะครับ นอกจากนี้สุดท้ายแล้วมีแนวทางที่เป็นแบบอย่างได้คำว่าแนวทางที่เป็นแบบอย่างได้ก็เริ่มต้นตั้งแต่นะครับ การวางแผนการส่งเสริมการพัฒนานะครับ นำไปสู่การพัฒนาแล้วก็ให้บรรลุเป้าหมายท่านต้องมีกระบวนการที่ชัดเจน ผู้ใดสนใจหรือคนอื่นเขาสามารถที่จะอ่านแล้วหรือทำความเข้าใจในกระบวนการวิธีทำงานของเขตพื้นที่ของเราได้ด้วยตนเองนะครับเราสามารถนำไปขยายผลได้นะครับไม่ว่าที่ไหนองค์กรภายนอกหรือภายในสามารถที่จะมาศึกษาดูงานกับพวกเราได้นะครับลักษณะนี้คือลักษณะของเขตนะครับที่จะได้ระดับคุณภาพที่5นะครับ สำหรับเขตที่ จะได้ระดับคุณภาพที่1ซึ่งมีหลายเขตที่อาจจะ พยายามทำนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ทำได้ไม่ครอบคลุมนะครับนั่นหมายความว่าการวางแผนการส่งเสริมให้บุคลากรได้รับการอบรมพัฒนานะครับไม่สอดคล้องกับความต้องการความจำเป็นและขาดความชัดเจนนั่นหมายความว่า ในกระบวนการวิธีการทำงานของเราเราไม่ได้ดูอดีตที่ผ่านมาเพื่อมานำมาใช้ปรับปรุงพัฒนาในปัจจุบันและอนาคตเพราะฉะนั้นเขตแต่ละเขตอาจจะเริ่มต้นมาจากกระบวนการ SWOT นะครับหรือกระบวนการ PDCA หรือ AAR อะไรก็ตามแต่นะครับสิ่งเหล่านี้เราสามารถนำมานะครับสู่การวางแผนเพื่อที่จะพัฒนาบุคลากรของเราได้เพราะฉะนั้น ถ้าเขตใดนะครับมีวิธีการมีการทำงานอยู่ปกติอยู่แล้วทำดีอยู่แล้วแต่ว่าท่านไม่สามารถที่จะสื่อสารออกมานะครับตามแบบติดตามของเราได้เนี่ย มันก็อาจจะส่งผลต่อระดับคุณภาพของท่านได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งหลายเขตก็ดีเราเห็นว่าเราพบว่านะครับ ทำงานได้เหมือนกันแต่ว่าเวลาการสื่อสารนะครับให้คนอื่นได้รับรู้รับทราบหรือการกรอกข้อมูลในแบบติดตามเนี่ยไม่ชัดเจนมันก็ส่งผลต่อคะแนนที่เราจะได้ด้วยเช่นกันนะครับ ในส่วนของวิธีการดำเนินงานนะครับวิธีการกรอกข้อมูลนะครับก็คล้ายๆกับที่ผมได้อธิบายมาใน คำอธิบายระดับคุณภาพตะกี้เพียงแต่ว่า ในการกรอกข้อมูลตรงนี้เราจะมีอยู่5ข้อให้ท่านกรอกนะครับข้อที่1ก็เป็นเรื่องของการวางแผนการวางแผนนั้นก็ เขียนมาเลยตั้งแต่การเริ่มต้นทำงานว่าเราเริ่มต้นยังไงนะครับ การเริ่มต้นก็เหมือนกับที่ว่าอาจจะดูจาก SWOT หรือ PDCA หรือ AR ในแต่ละเรื่องแต่ละโครงการนะครับนำมาสู่การ จัดทำแผนในปีนี้ว่าเราจะพัฒนาหรือเราจะเดินไปแนวทางทิศทางใดนะครับก็จะมีอยู่4ข้อย่อยก็เริ่มจากการดำเนินงานผลการดำเนินงานปัญหาอุปสรรคและก็ข้อเสนอแนะซึ่งทั้ง4ข้อย่อยเนี่ยประเด็นนี้เราจะต้องกรอกให้ครบถ้วนนะครับสมบูรณ์ตามที่เขตพื้นที่ได้ดำเนินการนะครับในข้อ2ก็เช่นเดียวกันการพัฒนาครูบุคลากรทางการศึกษา การส่งเสริมความก้าวหน้าในวิชาชีพนะครับการติดตามส่งเสริมยกย่องเชิดชูเกียรติการสรุปและรายงานผลทั้งข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 นะครับก็จะต้องเขียนเหมือนกับข้อที่1นะครับก็จะมีรายละเอียดให้เขียนว่าในแต่ละข้อต้องมีวิธีการดำเนินงานยังไงผลการดำเนินงานออกมาเป็นยังไงทั้งเชิงปริมาณเชิงคุณภาพนะครับปัญหาอุปสรรคแล้วก็ข้อเสนอแนะนะครับเพราะฉะนั้นในทั้ง5ข้อหลักเนี้ยนะครับการกรอกข้อมูลก็จะต้องในแต่ละข้อจะมีอยู่4ประเด็นย่อยนะครับกรอกให้ครบถ้วนสมบูรณ์ชัดเจนผู้ที่เขาสนใจหรือผู้ที่อ่านกลั่นกรองข้อมูลของเราเขาจะได้เข้าใจแล้วก็รู้ว่าทิศทางหรือแนวทางการดำเนินของเขตในสะท้อนการทำงานของเขตได้บ้างน้อยแค่ไหนเพียงไรนะครับโดยเฉพาะข้อที่4นะครับการติดตามและพัฒนาส่งเสริมตรงนี้เขตจะต้องมีกระบวนการติดตามนะครับว่าการดำเนินงานตามแผนที่เราวางไว้นะครับเป็นไปตามแผนได้หรือเปล่า เป็นไปตามระยะเวลาที่เรากำหนดไหมงบประมาณเป็นไปตามนั้นหรือเปล่าหรือว่าเรามีวิธีการที่จะ แก้ปัญหาอย่างไรนะครับ เราต้องเอาข้อที่4นี้มาเน้นย้ำนิดหนึ่งว่าเพราะว่ากระบวนการตรงนี้จะสำเร็จได้ท่านต้องมีการติดตามเป็นระยะระยะนะครับตามระยะเวลาที่ท่านกำหนดไว้นะครับทีนี้นอกจากท่านจะเขียนได้ ครอบคลุมตามประเด็นที่เรากำหนดแล้วนะครับส่วนหนึ่งที่จะเพิ่มความมั่นใจเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับผู้กลั่นกรองได้ก็คือ เอกสารหลักฐานนะครับเอกสารหลักฐานที่เขตพื้นที่ทำอยู่นี้ก็มีค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายนะครับแต่สิ่งที่เราต้องการนะครับเราต้องการเรื่องของโครงการกิจกรรมที่เขตพื้นที่ดำเนินการนะครับ เพราะว่าในแต่ละปีงบประมาณนี้เขตพื้นที่ก็จะมีแผนปฏิบัติการประจำปีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าโครงการอะไรที่เกี่ยวกับครูหรือบุคลากรเขตพื้นที่นะครับมีโครงการอะไรบ้างท่านก็เอาแนบในประเด็นนี้ในตัวบ่งชี้นี้มานะครับนอกจากนี้ก็เป็นรายงานผลการพัฒนาครูนะครับคำว่ารายงานผลการพัฒนาครูนี้เป็นรายงานในภาพรวมของปีงบประมาณพ.ศ. 2563 ว่าในปีนี้เรามีโครงการอะไรบ้างที่เราอบรมครูพัฒนาครูมีครูกี่คนทั้งหมดเข้ารับการพัฒนากี่คนนะครับผลออกมาเป็นยังไงในเชิงปริมาณเชิงคุณภาพส่งผลถึงเด็กอย่างไรนะครับท่านอธิบายเชื่อมโยงไปตรงนี้เราก็จะได้เห็นว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันเป็นระบบนะครับแล้วก็สะท้อนไปถึงตัวผู้เรียนได้อย่างชัดเจนนะครับ ทีนี้เอกสารทะเบียนรายชื่อครูบุคลากรที่ได้รับรางวัลประเภทต่างๆถามว่าทำไมเราต้องมีตัวนี้เอกสารตัวนี้ท่านอาจจะมีไม่ครบก็ได้เอามาเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับ2ปีงบประมาณคือปี62กับปี63นะครับเราอยากรู้ว่าที่ผ่านมานี้ครูและบุคลากรในเขตพื้นที่ของท่านนะครับสมมติว่ามีอยู่100ท่านนะครับที่ได้รับรางวัลต่างๆที่ควรที่รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเนี่ย มีกี่คนในจำนวน100คนนี้ท่านมีการวิธีการยกย่องเชิดชูเกียรติเขาอย่างไรรูปแบบไหนอย่างไงนะครับอันนี้ก็เอาแนบมาประกอบตัวประเด็นการพิจารณานี้นะครับที่จะสามารถที่จะนำไปสู่การประกอบการพิจารณาในระดับคุณภาพนะครับให้มีความเที่ยงตรงและน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้สุดท้ายในตัวประเด็นนี้นะครับอยากจะฝากว่า ในปีงบประมาณที่ผ่านมาเรากลั่นกรองตัวประเด็นนี้เราพบว่านะครับส่วนมากแล้วเขตพื้นที่จะกรอกข้อมูลได้ไม่ครอบคลุมทุกประเด็น หมายความว่าในแต่ละประเด็นที่เราให้ท่านกรอกนี้โดยเฉพาะวิธีการดำเนินงานกับผลการดำเนินงานนี้เขตพื้นที่จะกรอกค่อนข้างน้อยนะครับเวลาเราอ่านแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะ รับรู้ในส่วนที่เขตทำนั่นหมายความว่าเขตเองอาจจะทำ10 ข้อแต่พอเราอ่านแล้วท่านกรอกมา 2-3 ข้อเราก็ไม่รู้ว่าในกระบวนการที่ท่านทำเนี่ย ทำเป็นยังไงขั้นตอนเป็นยังไงบ้าง คนอื่นที่จะถ้าเราจะเอาไปขยายผลหรือไปสื่อสารกับคนอื่นอันนี้อาจจะลำบากนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงแล้วเขตทำกี่ขั้นตอนนะครับหรือว่ามีกระบวนการทำก่อนหน้าหลังกันยังไงบ้างนะครับอันนั้นคือการกรอกข้อมูลนะครับ ทีนี้ การจัดทำแผนท่านก็ระบุโครงการมา สั้นๆโดยที่ไม่ได้บอกว่าการที่จะมีโครงการกิจกรรมนี้หรือมีแผนตามนี้เป็นมาอย่างไงนะครับเราต้องมีอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตเอามาเชื่อมโยงกันให้ได้นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับมันจะเป็นผลดีต่อการดำเนินงานของเขตแล้วก็ส่วนกลางสามารถที่จะนำข้อมูลทั้งหมดของท่านนี้นะครับไปใช้ประกอบในการตัดสินใจหรือกำหนดแนวทางกำหนดนโยบายในการบริหารจัดการในปีงบประมาณต่อๆไปนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คิดว่าท่านคงเข้าใจได้ในระดับหนึ่งนะครับผมก็ขอจบการอธิบายขยายความในประเด็นการพิจารณานี้ไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ